สามสองอ่ะอัปเดตอาการที่
เป็นไงบ้าง
พลัดตกบันไดใช่ไหม
ครับก็เอ่อจากที่ตกบันไดนะครับผมเมื่อประมาณสามอาทิตย์ที่แล้วครับตอนนี้ก็ยังเจ็บอยู่ครับ <chuckles> ก็
ตกยังไงบ้างคะเจ็บตรงไหนบ้าง
เอ่อเจ็บตรงก้นกบครับก็คือเป็นกระดูกข้อสุดท้ายนะครับก่อนที่จะเป็นเหมือนเป็นเอ็นแล้วอะครับผมซึ่งก็คือจะเจ็บเวลาเราเราจามเวลาเราเราไอหรือว่าเวลาเรานั่งเราก็จะต้องค่อยๆแบบ delay ตัวเองสัก สามสี่ วิอะไรประมาณนี้ครับ
ลงมากี่ขั้นนะ
ก็ประมาณห้าขั้นได้ครับซึ่งก็ไม่ใช่บันไดที่ไหนนะครับบันไดที่บ้านตัวเองครับผม
ยังไงมันลื่นหรือยังไงครับ
คือมันลื่นครับเนื่องจากฝนมันตกครับแล้วก็ช่วงนั้นเป็นเป็นเหมือนในช่วงวันลอยกระทงพอดีแล้วก็ก่อนจะไปงานครับมันก็มันก็ตกบันไดบ้านแต่ก็รู้สึกว่าเอ๊ะคงจะไม่เป็นอะไรมากเพราะว่าเหมือนรู้สึกว่าเป็นเอ็นในส่วนของเอ็นมากกว่าครับก็ไปร้องเพลงเต้นเย้ยวๆไปแล้วก็ผ่านผ่านเวลาไปประมาณอาทิตย์หนึ่ง
เออ
รู้สึกว่าเอ๊ะถ่ายละครมันก็เจ็บจังเลยอะอะไรเงี้ยครับก็เลยลองตัดสินใจไปหาหมอครับ
สรุปว่า
คือสรุปหมอก็หมอก็บอกว่าโอ้โฮเนี่ยยังเดินมาหาได้นั่นก็แสดงว่าเดี๋ยวมันก็จะหายเองได้อาแต่ว่าก็ดีที่มาหาเพราะว่าเราก็จะได้ระมัดระวังตัวเองมากขึ้นเพราะว่า
อ่า มีอาการยังไงบ้าง
อืมแต่จากเอ็กซเรย์ก็ดูเหมือนน่ากลัวเหมือนกันเนาะ
น่ากลัวครับคือคือหลังจากที่เราเอกซเรย์แล้วก็เราก็ระมัดระวังแล้วก็ดูแลตัวเองมากขึ้นนะครับเพราะว่าคือก่อนหน้านั้นคือเราก็คิดว่ามันมันเป็นในส่วนของเส้นเอ็นไม่ได้เป็นถึงกระดูกอะครับซึ่งซึ่งมันอาจจะแตกเราก็ต้องใช้วิธีการรักษาโดยการผ่าตัดก็ได้แต่ว่านี่คือมันสามารถหายเองได้มันเหมือนอารมณ์ไม้ไผ่ที่ปริออกมาแล้วก็เหมือนเอายางมัด <chuckles> อะไรประมาณเนี้ยครับ
อันนี้มันเป็น feel ร้าวประมาณนี้ไหมคะ
คือมันมันแตกหรือมันร้าวหรือมัน
หรือแตก
มันมันร้าวครับคือร้าวแล้วก็แตกออกมาด้วยแล้วก็โชคดีที่มันแตกตรงข้อที่เป็นข้อสุดท้ายถ้าดูจากในภาพอะนะครับมันก็เป็นข้อสุดท้ายก่อนก่อนที่จะเป็นเส้นเอ็นมันก็สามารถที่จะหายเองได้คุณหมอก็บอกว่าโอเคไม่เป็นไรก็พยายามหาให้ยาที่เป็นแคลเซียมนะครับผมครับ
คุณหมอบอกไหมคะ
ตอนนี้ร้อยเปอร์เซ็นต์หรือยังคะ
ยังครับ
ต้องใช้เวลาขนาดไหนอะ
ประมาณเดือนครึ่งครับตอนนี้ก็สามอาทิตย์แล้วก็ยังเจ็บเวลาเวลาเราเราจามเสียงดังๆเราก็จะแบบ
สะเทือน
คือเข้าใจเลยว่าคำว่าเจ็บไปถึงกระดูกอะครับมันเป็นยังไง
คุณหมอมีห้ามอะไรเป็นพิเศษไหมพี่เต๋า
ต้องให้ระวัง
ห้ามวิ่งครับห้ามออกกำลังกายครับก็เอ่อห้ามทำอะไรโลดโผนนะครับที่ที่เคยทำอย่างเช่นถ่ายละครเลยก็ก็ต้องได้บอกทางกองว่าขอขอแบบเบาๆครับแต่
อย่างคอนส่งคอนเสิร์ตก็จะเย้ยวๆหนัก
คอนเสิร์ตแต่คอนเสิร์ตได้นะก็ไปมาได้ก็เต้นปกติครับแต่ก็ต้องระวังตัวเองมากขึ้นเท่านั้นเองเวลาก้มเวลาก้มรับเงินแฟนคลับก็
<laughs>
ก็จะต้อง ก็ยินดีก้มอยู่
ย่อดี
แล้วก็ต้อง
<laughs>
delay ลงนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยครับ
เออต้องมีการกายภาพหรือว่ามีอะไร
จริงๆก็มีก็มีหลังจากเดือนครึ่งนะครับก็เหมือนมีต้องไปแบบยิงยิงเลเซอร์ก็สามารถที่จะช่วยได้นะครับหรือว่าท่ากายภาพซึ่งแต่ว่าตอนนี้คือเรามองว่ามันยังไม่มันยังไม่เข้าที่เข้าทางเราก็เลยเลือกที่จะให้หายตามตามธรรมชาติธรรมชาติบำบัดรวมไปถึงกับทานยาที่คุณหมอได้ให้มา
อืม
แสดงว่าตอนที่ตกใหม่ๆเราก็ประมาทอยู่เนาะ
ด้วยครับ ประมาทเพราะเรา
ๆไม่เป็นอะไร
คือถ้าเป็นบ้านผมเอิ้นว่าไหกันภาษาอีสานนะครับคือแบบว่า <laughs> คือเหมือน <laughs> มันจะร้องไห้อะน้ำตาตกในอะแต่เราก็ต้องฮึบเพราะเราเราจะต้องไปทำงานแล้วแล้วก็ตอนนั้นคิดว่าเป็นในส่วนของเอ็นจริงๆไม่คิดว่าจะร้ายแรงถึงกระดูกแต่ตอนนั้นนอนหงายไม่ได้อาทิตย์หนึ่งก็เลยแบบเฮ้ยมันน่าจะเป็นอะไรที่ที่มากกว่าเอ็นแล้วแหละก็เลยลองไปหาหมอดูก็เจอแจ็คพอตนี่แหละครับ
ตอนนี้ดาราเดินลงบันไดนี้คือระแวงเลยไหมคะ
โอ้ระแวงเลยครับคือคือเราใส่ slipper ด้วยแล้วก็ในวันนั้นเหมือนเราเราถือของอะครับถือของสองมือแล้วเราก็ไม่ได้จับราวบันไดซึ่งถ้าสมมุติว่าเราจับเนี่ยมันก็สามารถที่จะแบบเออเออยืดหยุ่นได้ประคองตัวเองได้นะครับผมก็เป็นห่วงของที่อยู่ในมือด้วยแหละซึ่งก็เป็นของกินที่จะถือลงไป <laughs> อะไรประมาณนี้ครับ
ก็ถือเป็นการฟาดเคราะห์เนาะพี่
ถือว่าฟาดเคราะห์ครับเพราะเราไม่เคยคิดว่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นกับตัวเราแต่ว่าเราก็อาจจะประมาทตรงที่ว่าบ้านเราอยู่ชั้นสี่ครับคือหมายถึงห้องนอนเราอะเราก็ต้องปีนขึ้นปีนลงอยู่ตลอดเวลาเราก็คิดว่าเราชินทางแล้วชำนาญทางในทางเดินบันไดบ้านตัวเองอะไรอย่างเงี้ยคือก็ไม่คิดว่าจะมาตกมาตายครับก็ระมัดระวัง
แม่ แม่ยกให้ค่าทำขวัญเยอะไหมคะ
โอ้ก็ <laughs> ก็ไม่นะครับก็ให้ให้ตามงานทั่วไปปกติก็ให้อยู่ครับ
นึกว่าเจ็บหนักหน่อยก็จะให้ปลอบใจอะไรอย่างเงี้ย
ก็ไม่ครับแต่ว่าก็ก็ก็มีบ้างครับผมก็คือเขาเห็นรูปก็รู้สึกตกใจพ่อแม่อะไรเงี้ยก็ตกใจปู่ย่าก็ตกใจคือเหมือนแบบผมก็ไม่ได้บอกไม่ได้บอกที่บ้านจนเขาไปดูข่าวจากจากเอ่อจาก Facebook จากแฟนเพจอะไรเงี้ยครับเขาก็ตกใจเพราะว่าทราบว่าเอ่อแม่ค้าอะครับคือคุณย่าไปซื้อของที่ตลาดแล้วก็แม่ค้าเขาก็บอกว่านั่นหลานเจ้านั่นหลานเจ้าตกบันไดเด้อน่ะเพิ่งตกไปเมื่อหันนี้เองข่าวเพิ่งออกไปเมื่อกี้นี้ย่าผมก็ตกใจโทรมาหาผมอะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งก็มันก็ไม่ได้เป็นอะไรร้ายแรงครับ
เห็นจากที่อื่น อืม
ใช่ครับสบายใจได้ครับ
โอเค
ครับขอบคุณนะครับ
ขอบคุณนะ
อินเสิร์ตก่อนนะ